สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Roblox Island กันอีกแล้วนะครับผมนี่แล้วก็วันนี้ครับมีอัปเดตมานะครับ แต่ว่าก็เหมือนเดิมนะ <laughs> อัปเดตใหม่แต่เหมือนไม่ใหม่เลยนะครับ แต่ว่ามันก็มีสิ่งใหม่ที่น่าตื่นเต้นพอสมควรนะครับผมนะ ตอนนี้ก็คือเรามีอาวุธนี่ครับผมแบบใหม่นั่นเองนะครับ แต่ว่าในชื่อเก่านะครับ อาวุธที่อัปเดตมาตอนนี้นะครับ มีทั้งหมดเอ่อหกเจ็ดอย่างด้วยกันนะครับ เดี๋ยวนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดอย่างนะครับผม อ่ะ อย่างแรกเรามาดูกันที่อาวุธนี้ก่อนครับ นี่ครับ เป็นสมุด spellbook นะครับ ตอนนี้เขาบอกแล้วนะครับว่าเป็นลายไฟกันเลยทีเดียวนะครับ นี่เห็นไหม โคตรเท่ นี่คือ spellbook นะครับ ยิงออกมาเป็นไฟเห็นปะ จิ้วจิ้วจิ้วเลยนะครับผม อ่ะ ต่อไปก็คือ Tidal Spellbook นะครับ เป็นสมุดรูปน้ำเห็นปะครับ นี่เป็นรูปหยดน้ำเลยนะ เฮ้ย ก็เท่ดีเหมือนกันครับ เห็นยิงออกมาเป็นรูปน้ำ จึ๊บจึ้มจึ้มจึ้มนะครับ อันต่อมานะครับ ก็จะเป็นนี่ Obsidian Sword ครับ เฮ้ย ดูเท่เลยครับผมแบบ คูลอะ เท่กว่าเดิมนะครับ อันเก่าเนี่ยมันจะเป็นอันใหญ่ๆนะครับผม อันใหญ่ๆแบบว่าอันบึกๆอ้วนๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็คือแบบเหมือนเป็นดาบแบบ ปราบมังกรของอัศวินอะไรประมาณนี้เลยนะ เท่มากครับ ก็เปลี่ยนรูปแบบค้อนนะครับ อันนี้ค้อนเขากวางนั่นเองนะครับ เป็น horn hammer นะครับ นี่ก็เปลี่ยนหน้าตามา รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วครับ ถามหน่อยแต่พี่ชอบไหมชอบม้านะครับ เออมันก็ดีขึ้นนะครับ อันเก่ามันดูแบบง่อยๆไงไม่รู้อะ ขายยี่สิบล้านนะครับ อันเก่า ลิเปียก็กัปตันลิเปียเหมือนเดิมนะครับ อืม แต่ว่าเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนรูปลักษณ์แล้วอาจจะมี ช่วงนี้นิดนึงนะครับ ปรับเปลี่ยนนิดนึงตรงดาบเป็น ธงประเทศไทยหรือเปล่า <laughs> เออ คุ้นๆอยู่นะ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นดาบเบรกเบดนะครับ ที่ โอ้โห แบบโคตรเท่ถือไปไหนใครก็มองนะครับ ถือไปไหนใครก็มองเนี่ยเบรกเบดนะครับ เท่จัดนะครับ แล้วผมยังอยากรู้นะครับว่าฟันเรื่อยๆ ฟันเร็วๆเรื่อยๆเนี่ย มันจะยังติด skill อยู่เลยเหมือนเดิมหรือเปล่า ติดนะครับ ติด skill ฟันเร็วเหมือนเดิมนะ แต่ดาบไม่แดงแล้วนะครับ เฮ้ยแดงปะวะ แดงอยู่นะ ใช่ปะ เออแดงอยู่ครับ อ๋อหรือมันแดงเพราะว่ามัน ดาบมันไม่แดงแล้วนะครับ เออ แต่ว่ามันฟันเร็วเหมือนเดิมนะ โอเค แล้วก็ดาบต่อมาครับ ก็คือนี่ ดาบอะความารีนครับ ที่เปลี่ยนจากดาบกันดั้มกลายเป็นดาบแบบ เท่ๆแบบนี้แล้วนะ เออ มันก็เท่นะครับ แต่ว่า เออ เหมือนกับว่า damage จะเท่าเดิมนะ อืม นี่ก็คือทั้งหมดนะครับของดาบ ที่ เอ่อ เปลี่ยนโมเดลกันมาในวันนี้นะครับผมนี่ ก็เท่ดีเหมือนกันนะ อ่ะแล้วก็ตอนนี้เขาได้เพิ่ม quest ขึ้นมานะครับเป็น quest log เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับที่มีเพิ่มนั่นก็น่าจะมีในเรื่องของ quest เอ่อมันจะมี quest อะไรนะ quest ราชินี slime นะครับพวกฆ่า slime queen ฆ่าบอสงูอะไรประมาณนี้นะครับที่มันจะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเห็นปะ Defeat Slime Queen นะครับอ่ะก็จะเป็น quest รายวันที่เพิ่มมานะครับผมในการฆ่าบอสต่างๆนะโอเคแล้วก็มีการปรับแก้ bug เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อธนูอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับอันนั้นก็ช่างมันว่าส่วนใหญ่คนไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับในการปรับแก้ bug นี้นะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายครับนี่ก็คือที่ hub ครับตอนนี้เรามีการประมูลรูปปั้นกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูประมูลรูปปั้นกันครับว่ารูปปั้นหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับผม โอเคนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ hub นะครับแล้วก็นี่ก็คือพื้นที่การประมูลนั่นเองนะครับถ้าเราดูในแผนที่นะครับอ่ะเราจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับด้านบนทางซ้ายเยื้องๆซ้ายนิดหนึ่งนะครับ หรือว่าเราเดินย้อนกลับมาทางขวาของจุดที่เรา spawn นะครับเราจะ spawn ประมาณแถวนี้เนาะแล้วก็เดินย้อนมาทางฝั่งขวานิดนึงครับก็จะอยู่ตรงนี้นะ อ่ะตรงนี้ก็จะมีการเปิดประมูลใหม่นะครับเร็วๆนี้นะครับพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันยังบั๊กอยู่นะครับมันยังประมูลไม่ได้นะครับเรากดเข้ามาเนี่ยแล้วก็เช็คที่วิวนี่เลยนะครับ auction มันก็จะมันมันก็จะมีบทพูดขึ้นมานะครับแล้วก็ให้เราใส่ราคาประมูลนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณห้าสิบล้านนะ นี่นะครับใครอยากจะประมูลพวกรูปปั้นพวกนี้นะครับหรือว่าจะเป็นเอ่อรูปภาพพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะประมูลได้จากที่นี่นั่นเองนะครับผมนะใครมีเยอะๆนะครับพี่ว่าประมาณน่าจะ เอ่อแปดร้อยถึง หนึ่งพัน เอ็ม นะน่าจะได้อยู่นะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นนิดนึงนะ เออในการประมูลพวกรูปปั้นพวกนี้นะครับใครเงินเหลือๆก็ลองประมูลดูแล้วกันนะ โอเคครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายครับผมนี่เดี๋ยวจะพาไปดูเลยนะครับเป็นเรื่องที่ ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับคนที่ กำลังทำฟาร์มสับปะรดนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาสับปะรด พุ่งขึ้นแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับราคาสับปะรดเป็นยังไงบ้างตอนนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าราคาสับปะรดเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะครับ นี่นี่นี่เลย ขึ้นมาด้านล่างนะครับตอนนี้เป็นลังละ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย แล้วนะครับจาก สามหมื่น นิดๆเนี่ยครับกลายเป็น สามหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับก็ขึ้นมา สองพัน กันเลยทีเดียวนะครับตอนหนึ่งลังนะก็น่าจะรวยเลยล่ะครับบอกเลยว่าสำหรับคนที่ทำฟาร์มสับปะรดอยู่นี่เฮกันลั่นเลยนะครับเพราะว่าราคาจากที่แพงอยู่แล้วนะครับกลายเป็นแพงมากขึ้นอีกนะครับผมนี่ เออตอนนี้พี่มีประมาณพันลังมั้ง ถ้าขายหมด นะครับสามสิบสองล้านเลยนะครับ เออได้เยอะเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่ายิ่งกินเอ่อทูน่าเข้าไปอีกนะครับทูน่าโลนะครับก็น่าจะได้บวกขึ้นมาอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โห ก็น่าจะได้อีกประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านก็เป็น สาม สามสิบสี่ สามสิบห้า ล้านได้เลยนะครับ เฮ้ย ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ย โอเคครับทุกคนก็วันนี้ก็มีอัปเดตประมาณเท่านี้เนาะ เออก็เขาจะพูดถึงอัปเดตหน้านะครับ ก็จะเพิ่มเกี่ยวกับ ราคาของ Star Fruit นะครับ ใครที่ทำฟาร์ม Star Fruit ก็ ในอัปเดตหน้าก็น่าจะมี เพิ่มขึ้นนะครับในเรื่องของราคานะ โอเคสำหรับอัปเดตนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ ผมจะทำอัปเดตให้ทุกวันเสาร์เช้าเลยนะครับ เอ้ยทุกวันอาทิตย์เช้าดิ เพราะว่ามันอัปเดตวันเสาร์ตอนเที่ยงคืนเนาะ โอเคอะเดี๋ยวเจอกันใน part หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็เย็นนี้นะครับห้าโมงเย็นเจอกันในไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ห้าโมงถึงสองทุ่มครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าทุกคน บ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ